ายพันธุ์ สายพันธุ์เดียวกับปลาแซลมอนนะคะ ปลาเทรามีสีชมพูเหมือนปลาแซลมอนน่ะ มาแล้วค่ะ ใกล้จะได้กินแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับชีวิตในสโลวาเกียอีกแล้วนะคะ ค่ะวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปซื้อปลาเทรากันนะคะ ที่ฟาร์มปลาเทราเลยนะคะ แล้วก็จะพาไปกินลังกอชในป่าด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าปลาเทราและลังกอชจะเป็นยังไงนะคะ ตามกันไปเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ วันนี้เราปั่นจักรยานไปค่ะ ถ้าเราปั่นจักรยานข้ามข้ามจังหวัดอะค่ะ เราต้องใส่ หมวกกันน็อกนะคะ แต่ถ้าเราปั่นในเมืองเนี้ย เราก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ แต่ใส่ก็จะปลอดภัยที่สุด ไป ไปกัน เป็นไงคะ ระยะทางไปซื้อปลา
เหนื่อย
ไหวไหมคะ
แล้วทำไมไม่ไปซื้อที่ลีโดหรือว่าคอฟแลนด์เนี่ยใกล้กว่าเยอะ
ที่นี่มันสดไง อีกนิดนึงได้ไหมคะ
อื มแม่มากรอบเดี๋ยวนะมาจะไปกินลังกอ
อีกนิดนึงได้ไหมคะ
อืมอืม
เดี๋ยวมันจะปิดแล้วเนี่ย
อืมอืม
นี่เลยนี้ไปก็ถึงแล้ว
อืม
ได้ไหมคะ
มาไม่ไหวแล้วจริงๆ
อีกนิดนึง แต่วันนี้เราปั่นกันขึ้นเขาไกลจริงๆ เพราะตอนแรกอ่ะ เราจะชอบปั่นมากินลังกอชกันใช่ไหม มันก็แบบว่าเออประมาณแปดกิโลสิบกิโล แต่อันเนี้ยมันคือปกติจะขับรถมา <laughs> แล้วแม่ก็คิดว่าเออแป๊บเดียวมันก็ถึงนี่นาจากลังกอช แต่ที่ไหนได้แบบ เอาจริงๆนะ จากลังกอชมาไกลเหมือนกัน แล้วก็ขึ้นเขาตลอดเลย ตอนนี้เอมม่าเริ่มงองแงละ เดี๋ยวตกลงกันก่อนว่าจะไปซื้อปลาหรือว่ายังไงดี แต่ก็ใกล้จะถึงแล้วนะ อีกนิดเดียว
ไม่ไปแม่
<laughs> ระหว่างรอเอมม่า พักเหนื่อย พักเหนื่อยก่อน เรามาดูกันดีกว่า เพราะว่าคนที่เนี่ยพออากาศดีนะ เขาก็จะมี เอ่อ ที่อ่ะ บนภูเขาเนอะ ที่เขาจะแบบว่าเอามาไว้ปลูกต้นไม้นะ พอหน้าร้อนเนี้ยเขาก็จะไม่ค่อยซื้ออาหารกิน เขาจะปลูกกินกันเองนะ ไม่ว่าจะเป็นผักหรือว่าผลไม้ เดี๋ยวให้ดูแป๊บหนึ่ง เราแอบดูเขาทำสวนเห็นไหม จะมีสวนดอกไม้ มีสวนมีต้นไม้ มีต้นแอปเปิลอะไรอย่างเงี้ย นี่เขามีรั้วก็จะมีเป็น เป็นแปลงไปเป็นที่ที่ใครที่มัน อย่างนี้เนาะ อ่า ตอนนี้ตกลงกันได้แล้ว เดี๋ยวเอมม่าเขาจะกลับไปกินลังกอชกับป๊าป๊า แล้วเดี๋ยวแม่จะไปซื้อปลา เพราะว่า ไหนๆก็มาแล้ว เราปั่นจักรยาน เพราะวันนี้เราอยากจะกินปลากัน ปกติเราขับรถมาไง เพราะเราก็คิดว่าเออจากลังกอชมาที่ปลาเนี่ยมันไม่ไกล แต่พอปั่นมาจริงๆ เออมันไกล ไกลจริงๆ เดี๋ยวแม่ไปซื้อปลา แยกกัน เดี๋ยวไปเจอกันที่ลังกอช นี่นะคะ มาถึงแล้วค่ะ ตอนนี้เที่ยงห้านาทีค่ะ เขาปิดเที่ยง อดกินจ้า คราวหน้ามาซื้อให้ดูนะ ทุกคน เขาขายให้นะ เมื่อกี้เราไปแอบแบบว่าก่อก่อรั้ว เราก็ถามเขาว่าปิดแล้วเหรอคะ ขอปลาเท้าสี่ตัวได้ไหม เขาก็ อ่าโอเคมามามา เดี๋ยวเขาเดินมาเปิดประตูให้แล้ว เย้ นี่นะคะ ประตูปิดนะคะ มาแล้ว มาแล้ว อยากคุย เปรปาช เข้ามาแล้ว เข้ามาแล้ว ค่ะ ปลาที่อาศัยอยู่เนี่ยเขาก็จะอาศัยอยู่ที่น้ำสะอาดนะคะ เพราะว่าน้ำเนี่ยจริงๆเขาจะเป็นระบบที่ไหลมาจากภูเขานะ เวลาแบบว่ามีหิมะใช่ไหมคะ ก็จะเป็นน้ำพวกนั้นก็จะมีแร่ธาตุที่ดีอะค่ะ ไหลลงมานะคะ แล้วก็ปลาเนี่ยเขาก็จะแบบว่ายอย่างมีความสุขมากๆ ปลาเนื้อปลาก็จะแบบออกมาอร่อยนะ เดี๋ยวไปจ่ายตังค์กัน ก็เข้าเข้ามาจ่ายตังค์ วันนี้สิบสี่ยูโร อยากคุย สิบสี่ยูโรเจ็ดสิบเซนต์นะคะ สี่ตัว แล้วเดี๋ยวเขาก็จะทำให้ ก็จะเอาไส้ ไส้ออกให้นะคะ ยักษ์คุเย นี่ อันนี้เป็นสเตอร์เจียนนะคะ ที่กินไข่ปลาคาเวียร์ค่ะ อันนี้เขาก็ขายเหมือนกันนะ กิโลก็จะแพงกว่าหน่อย เคยซื้อไปกินแล้วเหมือนกัน เดี๋ยวคราวหน้าจะมาซื้อให้ดูนะคะ นี่ชื่อนะคะ ริบกาปอสซาเปสตรุ นะคะ ปลาเท้าเปสตรุคือปลาเท้า อ่า ตอนนี้ก็ออกมาแล้วนะคะ คือเขาก็จะแบบว่าสไตล์แบบว่าเหมือน เอ่อ farmer อย่างเงี้ย เขาก็จะไม่พูดพร่ำทำเพลงมาก คือถามเขาว่า เออ ขอถ่ายอีกนิดนึงได้ไหม เขาก็ เออ โอเค ถ่ายได้ แต่เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรเนอะ แค่เดินออกมาเปิดประตูเชิญออกไป <laughs> นะคะ แต่ยังไงก็ขอบขอบขอบคุณเขามากๆ เพราะว่า เออ จริงๆเขาปิดแล้วเนอะ เที่ยงเนี่ย ที่นี่ก็คือจะใช้ชีวิตแบบเสาร์อาทิตย์ เที่ยงก็จะปิด วันอาทิตย์นี่คือไม่เปิดเลยนะคะ แล้วก็ นั่นแหละค่ะ เดี๋ยวไปกินลังกอชกัน นึกไม่ออกตอนนี้ อ่า อันนี้ก็อีกวันหนึ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้เราจะได้บาร์บีคิวปลากันไหมเพราะ
นี่ ดูนะคะ ปลาเทรานะคะ สายพันธุ์ สายพันธุ์เดียวกับปลาแซลมอนนะคะ ปลาเทราเรนโบว์ แล้วก็เนื้อของเขาจะมีสีชมพูเหมือนปลาแซลมอนน่ะ เห็นไหม
อ่า นี่ค่ะ ปลาเทราเดี๋ยวเราเตรียมไปบาร์บีคิวกัน มาแล้วค่ะ ใกล้จะได้กินแล้วค่ะ โอ้ สวยงาม มีไหม้นิดหน่อย <laughs> ปลาได้มาแล้วนะคะ มีการบอกว่าแตกหักนิดหน่อย แต่ความอร่อยรับรองยังเหมือนเดิมจ้า นี่นะคะ ปลาเทรานะคะ สีชมพูนะคะ ย่าง หอมหอมเลย กินเปล่าๆก่อน อันนี้ราดแค่เกลือนะ ก็อร่อยแล้ว แล้วกินกับข้าวนะ อร่อยมาก อืม หอมมาก หอมถ่าน เนื้อเนี่ย จริงๆแม่คิดว่ามันคล้ายปลาช่อนน่ะ อืมแต่มันก็คล้ายปลาแซลมอน บอกไม่ถูก มันจะแบบว่า มันจะแบบว่าแน่นๆ นุ่มๆอ่ะ มันจะมีความแน่นแล้วก็มีความนุ่ม ขอราดซอสซีฟู้ดนะคะ
嗯，烤过的，
อืม อืม
烤过的味道怎么不一样？
อืม แซ่บมากอ่ะ แบบว่าทำเป็นเมี่ยงปลาอย่างเงี้ย คือปลาเทราเนี่ยแม่ก็จะเอามาทำเป็นเหมือนแทนปลาทูนะคะ กินกับน้ำพริกนะคะ แล้วก็เอามาย่างนะคะ แล้วบางทีก็เอาไปใส่แกงเหลือง แกงส้ม จริงๆทำแทนได้ทุกอย่างเลย มันก็ต้องแบบว่า เหมือนเราอยู่ต่างประเทศอะเนอะ เราก็ต้องพยายามหา เราก็เราก็โชคดีที่บ้านเราอยู่แหล่งที่ใกล้ ใกล้ปลาสดๆเลยอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะกินบ่อยมากปลาชนิดนี้ แต่ว่าถ้าให้เทียบกับเมืองไทยอย่างเงี้ย เมืองไทยมันมีปลาที่เยอะมากๆอยู่แล้วไงใช่ไหมคะ มันก็จะเทียบไม่ได้แต่ถ้าคนที่อยู่เมืองนอกไง อันนี้มันก็คือสวรรค์ของเราจริงๆนะ อันนี้ก็เป็นคลิปปลาเทราง่ายๆนะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ ถ้ายังไงก็คอมเมนต์มาได้นะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ เดี๋ยวไปกินก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ อ่า ตอนนี้นะ หลังจากกินข้าวนะคะ ก็มาถึงเวลาของของหวานของเราวันนี้นะคะ ก็เป็นมัชเมลโล่ น่ากินมาก สีสวย สีสวย โจ you have very beautiful color.
Yeah, beautiful color, yeah.
Show me, show me.
So hot. Wow.
Wow.
Oh.
Can I can, can I have you?
Of course, of course.
Thank you.
You're welcome.
อ่าโอ้สีสวยๆ เยิ้มๆ ดูนะคะ ดึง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 
Will be yummy. <laughs> Whoa!
สุดยอด